ทางเหนือเขาจะมีเนี่ยครับเขาเรียกเกี้ยนะครับหรือว่าต้นสนนะมันจะมีน้ำมันอยู่ข้างในครับใช้เป็นยาดมได้แล้วก็ก่อไฟได้นี่
นี่
ดูดิ เราปลูกไว้ที่สวนด้วยนะครับพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยนะ
อืม เออแม่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้พ่อให้เอาหมูมานะครับอันนี้จะมีสันในมั้งครับแล้วก็3ชั้นนะ2อย่าง ไม่รู้ว่าพ่อจะเอาทำอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผมโอ้วันนี้พ่อยังไม่ก่อไฟนะครับ พ่อ อ๋อนุ่นทำทางเข้าไปได้ครับมันรกเหรอ สวนของเราครับคุณผู้ชมโอ้ มันหน้าฝนนะพ่อเนาะ
โอ้น่าฝน
หญ้ามันก็เลยขึ้น
อุกบวยเนอะ
มันเขียวดีนะ
ดีครับไม่ได้กินน้ำดี
มันมีน้ำหน้าฝนไง
น้ำดีนะ
นี่พ่อหมู
หมูทับจันนี่
มันมี3ชั้นแล้วก็นี่สันในมั้ง
ฉันใน
ครับ2อย่าง
สองอย่างแล้วก็หม้อ
แล้วพ่อจะทำอะไรพ่อวันนี้
เอาน้ำสวนเขาเนี่ยพักน้ำสวนเขาเนี่ยกะ
ผักในสวนเนี่ยเหรอ
เขาเนี่ยน้ำสวนเนี่ย
อะไรพ่อ
นี่มารู้นี่วัน
แกงผักกาดเหรอ
การเมาละ เอานี่
อ๋อ
ผัดมันน้อยนี่
มันน้อยบวบ
มันน้อย
นี่คุณผู้ชมดูที่ผมเคยบอกอ่ะอันนี้เป็นมันน้อย
มันน้อย มันน้อยมึง
เมืองอะเนาะ
มันน้อยมึง
มันน้อยเมืองเรามันจะลูกเล็ก
ลูกเล็กนะ
แล้วกลิ่นมันจะหอม
กินหอมดีนะ
เนี่ยในยอดมันเนี่ย
หวานด้วย
ยอดมันเนี่ยเอาไปแกง
ไปแกงอันนี้ หมอพัดด้วยเนอะ
เอา
เอาไปต้มมันหอมดีต้มกินแกงกินก็หอม
อ๋อแล้วเอาในผัดอ่ะ
เอามันน้อยนะกะมันน้อยพันนะกะมันน้อยยาวอ่ะ
อ๋อมีอีกพันหนึ่งเหรอ
มันทำพันปลูกไว้ข้างหลัง
ผมว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้จักบวบที่มันยาวๆนะ
เนี่ย
ไอ้ลูกเล็กเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก
ออก3 โมงเลยนะดอกนี่ออกหมดละเหลือง
อ๋อ
นี่มันจะออกกันเนี่ย
อันเนี้ยเนาะ ก็คือประมาณ
ประมาณ
3-4 โมงเย็นเพราะว่าดอกมันจะบาน
อันตรายในเวียนอีละ
อ๋อนี่เหี่ยวละ
อันตรายในเวียนอีละ
ไอ้นี่ก็อร่อยนะเอาใส่ไข่เจียวอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูมันน้อยลูกใหญ่อ่ะ ไปครับ
นี่เพราะว่านี่โอ้สุดยอดเลย
โอ้อันนี้แหละ อันนี้เป็นพันธุ์ของมันนะพ่อเนาะ
ออกมาเนี่ย
มันยาวอยู่แล้วเนี่ย
ทองแก่ในปืนเลย
พ่ออันนี้ยอดมันกินได้ไหม
ยอดก็กินได้อยู่นะแต่มัน กินมันไม่ค่อยหอม
กลิ่นไม่ค่อยแรงเหมือนอันเมื่อกี้
นี่
โอ้นี่อันนี้กำลังอ่อนนี่แก่แล้วมั้งพ่อ
โอเคได้อยู่
นี่ได้อยู่เหรอ
ถ้าเขาบอกว่านี่นะมันพูดกันคือกี่แล้วนี่
อ๋อนี่ยังได้อยู่
ใช่ อันนี้มันพูดกันคือได้
อ๋อนี่
นี่
ไหนลองดมยอดมันแต่กลิ่นก็เหมือนกันนะ
ถือว่ามาแกงตอนเขาแกงเขานั้นมันไม่ค่อยออก
อ๋อถ้าแกงกลิ่นไม่ค่อยออกโอ้นี่กำลังจะออกครับคุณผู้ชมมีถั่วด้วยไอ้ผักเรามันจะไม่ค่อยสวยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับมันจะมีแมลงอะไรมากัดด้วยนะแต่ก็ปลอดภัยครับผม
มันเหมือน
ไหน
โอ้พูดแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวขาดทั้งเครือนะ โอ้ลูกใหญ่มากคุณผู้ชม โอ้สองลูกก็เหลือแล้วมั้งพ่อ
โอ้เรียว
พอแล้วเนาะ นี่สองลูกใหญ่
มันเต่ากันเนี่ยทั้งสิ้นนะมันเมาบัวไปนะ
ๆ หมูใส่ให้หมดมั้ง
อันนี้ครับเนี่ยเนียดขนาดนี้
โอ้นี่มีพริกนี่ด้วย
เนี่ย
เมื่อกี้ไม่ถ่ายดูเราปลูกไว้ที่สวนด้วยนะครับ
สวน
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย
แม่นมันมาเชี่ยงนะแกนี่นะมันมาเชี่ยงนะ
ไม่หมดไม่หมด
เขากินไปก็น้อยนะครับเอาเข้าลงมากะเก้ามันโป๊โทเอาละโอ้ไม่เป็นทั้งพันทูอ่ะ
ไม่ <laughs> ไหวแล้ว ครับ
ตัวน้อย
อ๋อนี่
กินกับพักอย่างเดียว
แมงนี่สวยๆนี่นะแต่มากัดพืชนะเนี่ย
นี่นะ เอาละ
<laughs> แมงเต่าทองโอ้ยไปละ
ยอดดีแนว
ไปเดี๋ยวไปทำอาหารกันนะพ่อเนาะ
ทางหา
ไปทำอาหารกันครับผม
ปวดต่อไปนะ
นี่ใบตองก็ใกล้ๆเนี่ยครับ
โอ้ง่ายเนอะ
บังก็ตัดไปเลย ก่อนพ่อจะบอกเครื่องนะครับก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพ่อด้วยนะผมเอาพ่อเครื่องมีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
เครื่องวันนี้นะครับมันน้อยนะครับผมจิ้นหมูนะครับหอมแขกหอมขาวน้ำมันชะลวดเกลือผงขมิ้นนะครับพริกนะครับผมนี่ครับวันนี้นะครับ
แค่นี้เนาะ
ครับผม
โอเคครับมาลงมือกันเริ่มจากอะไรพ่อ
ลงมือ ลืมจากมันน้อยก่อน
โอ้วันนี้ชักมีด
เอา ฮะ
ได้กินมาหน่อย
ได้ยินมั้ยโอ้มึง
เฮ้ยแต่มีนี่อยู่หมูอยู่
มีรู้จีนมีรู้
<laughs> ขูดออกกันเนาะ
ไม่พูดหรอกอะ
ขูดไอ้ตรงเนี้ยครับตรงที่มันเขาเรียกว่าอะไรตรงกีบมันเนี่ย
กีบมันนะ
ขูดออกนะครับ
เลี่ยมมันเลี่ยมมัน
เหลี่ยมมัน
เลี่ยมมันเอาออก
อันนี้เราจะผัดแบบ สูตรครัวป่าไผ่นะครับผม
แม่นแม่น
อันนี้จะไม่มีน้ำมันหอยหรือว่า ผงปรุงรสอะไรนะครับ มีแต่ผงชูรส
เค รื่องมันมาเยอะวันนี้
<laughs> ดูแล้วเหมือนจะแก่แต่ยังไม่แก่ใช่ไหมพ่อ
กินนะกินนะ
นี่พอขูดแล้วก็เห็นมันอ่อนแล้วนะ
อ่อนแล้ว
ต่อไปนำมาหั่นครับผม
เอาจีนเดียวกับปอแล้วเนี่ย
เอาเนี่ยเนาะ
แล้วก็เปิดเรื่องแล้วนะเอามันสักหน่อยก็ได้รู้
แล้วแต่เลยแล้วแต่พ่อเลย
เนาะ มันสักหน่อย
เนื้อสันนี่นุ่มเหมือนกันนะพ่อ
นุ่มนะมันนุ่มนะ เนี่ยเป็นว่าถ้าเป็นลาบเป็นออกที่เนื้อสันเนี่ยนะมันลาบง่ายเปื่อย
อ๋อ ครับ
มันเหนียว
เอาไปทำหมูจุ่มอะได้อยู่
<laughs>
เนาะ
นี่ค่ะ
หมูจุ่มหมูกระทะอะไรพวกนี้ เนื้อมันดูน่าจะนุ่มดีครับ เอาพ่อไม่ใส่พริกนี่ด้วยเหรอ
อันนี้ใส่ได้เลยไปกลับเอานะ
ทำไม
ถ้าใส่ได้นิดขนาดมาเชียงก็ไม่เอา <laughs> เผ็ดเนี่ยนะ
มันเผ็ดเกิน
เผ็ดเกินแล้วเนี่ยนะ
อันนี้เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยนะครับปลูกไว้
ที่ว่าเนี่ย กินมาแค่แห้งก่อนเนอะที่ว่ามันเผ็ดนะ
อ๋อกินไม่แรงแต่เผ็ด
ถ้ากินในเต้าในมันได้เนี่ย
อันนี้กิน
กินกับมันนะ
อันนี้กินฉุนมาก
รวมช่วงรวมนะอันทองใส่เนี่ย
ครับ
ไม่กินของมันอ่ะปรุงรสก่อนนะครับเกลือนะครับเนี่ย
ปรุงรสในจานอย่างนี้เลยนะครับ
ครับชูรสนะครับ ผงขมิ้นนี่
วันนี้ยังไม่ได้ก่อไฟ
เริ่มในกบไผ่ไว้ด้วยนะ
<laughs> ไม้มันแห้งเลยป่ะ ช่วงนี้มันมีฝนเนาะมีฝนแล้วก็มันก่อไฟยากครับนี่พ่อเนี่ยขอดูนี่หน่อยนี่
มันมาเคย
ทางเหนือเขาจะมีเนี่ยครับเขาเรียกเกี้ยนะครับหรือว่าต้นสนนะมันจะมีน้ำมันอยู่ข้างในครับ กลิ่นมันหอมนะพ่อเนาะ
กลิ่นหอม
ใช้เป็นยาดมได้แล้วก็ก่อไฟได้นี่
นี่
ดูดิ
เว้ยขนาดละ
ปุ๊บนี้เลยอ่ะ
ติดปุ๊บเลยนะ
มีน้ำมันนะครับ คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวพ่อลองจุดดูหน่อย นี่ดูดิ
คือให้ป้ามา
อุ้ยนี่ เดี๋ยวไฟติดมาเจอกันครับโอ้ไฟลุกแล้วครับผม
ครับกระทะลงเตาแล้วครับ ตามน้ำมันลงไปแล้วครับ
น้ำมันร้อนแล้วครับผม
เจียวกระเทียมก่อนนะครับ โอ้ยขนาดเลย
โอ้แค่นี้ก็หอมมากเลยนะ
หอมแล้วหอมแล้ว นี่ครับตามกลิ่นลงไปนะครับ
นี่ พ่อ ผมว่าหมูกับบวบมันเท่ากันเลยนะ
<laughs> ที่ผามันเนอะผาจนมันแห้งนะให้มันแห้งมันทุบทับๆนะนี่กลิ่นหอมของมันขึ้นมา
อ๋อ ครับ
นี่ฟังเสียงแล้วนี่ นี่นี่นี่เสียงมันทุบทับๆมันเนอะเสียงออกละเอาละครับ
โอ้ย นี่ โอ้ยกลิ่นหอมเลยอ่ะ
นี่
โอ้ย
กลิ่นหอมขนาดนี้นะ
หอมมากเลย
ขาวโคอีนะ
ครับผม
นี่ใส่ลงไปแล้วครับ
ใส่บวบครับผม
ไป ใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ
ลองก้นหม้อเนาะ
ถึงหมด ปิดฝาไว้แล้วครับ
5 นาทีผ่านไปครับผมเปิดดูกันครับปึ๊บโอ้ยโอ้ยมีน้ำออกมานะพ่อเนาะ
มันออกน้ำหน่อยนะ
โอ้ย กลิ่นหอมอ่ะ
เฮ้
น่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ย
ง่ายง่ายเดี๋ยวของอร่อย
ง่ายๆแต่อร่อย
ปิดฝาไว้นะครับ
2-3 นาทีก็ได้มั้งพ่อ
อากาศ
เนาะมันสุกแล้วเนี่ยเปิดดูอีกรอบครับผมเปิดโอ้
โอ้ โห
สุกแล้ว
สุกเรียบร้อยนี่นะ
ยังไงก็สุกแล้วครับนี่
นี่
ไปเรียบร้อยครับผมกลิ่นหอมมากครับ
เอาละครับ
มามามาใส่ถ้วยครับผม ว้าวดูสีสันซะก่อน บวบนี่ผมว่าหวานๆแน่นอน
โทษ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจิ้มนะครับเนี่ย บวบนะครับ
ระวังร้อนนะพ่อนะ
โอ้โหว่าเนี่ย ต้องจิ้มนะครับ
โอ้ย
เอาด้วยจิ้มเอาด้วยบวบ
เป็นไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด หมดเนี่ย กินบวบอ่ะ
ไม่กิน
มีกลิ่นด้วยนะบวบด้วยนะเดี๋ยวมันหวานเนอะหวานนะกลิ่นออกกลิ่นบวบก็มีแล้วก็ที่เขาเจียวกระเทียมมันอ่ะมันหอมด้วยกันเข้าด้วยกันนะ
อ๋อ
กินนั้นเข้ากัน
ครับผม
นุ่มดีนะ นี่ สุดยอดครับนี่
ไม่เหนียวเนาะเพราะเราไม่แก่เนาะ
โอเค ครับอ่ะ เอา นี่ ไม่กลิ่นของมันก่อนนะบวบนี่นะ
ครับผม
กลิ่นของมัน มันหวานด้วยนะบวบนี่นะ
วันนี้มีนี่ด้วยครับ ต้องชิมนี่หน่อยเพราะ
สุดยอดนะ
พริกไอ้พริกเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ
หน่อยเดียวนะ
เฮ้ย
อันนี้แบบอะไร
มันยังไม่ออกมันยังไม่ออก
เรื่องกล้ามเนอะ
ยังไม่ค่อยออก แต่กลิ่นมันไม่ค่อยแรง
กลิ่นเนี่ยแค่นี้
เหมือนพ่อบอกอ่ะกลิ่นไม่ค่อยฉุน
เดี๋ยวมันเผ็ด
แต่เผ็ดมันจะเผ็ดร้อนนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดิ
เหมาะ
ต้องลองเนี่ยพ่อ
ไหน
ตัวใหญ่เนี่ย
เมื่อกี้เขาบอกแบบมันกินนะ
ไม่แก่
นุ่มดีขนาดละ
เอาเยอะนะพ่อระวังนะ หรือว่ามาปลูกบ้านเรามันก็เลยไม่ค่อยเผ็ดเพราะเกี่ยวไหม
เผ็ดอะ
เผ็ดอยู่หรอ
เผ็ดทั้งเก่านะ มันเผ็ดอย่างมันเหมือนกันถ้ากินกับไอ้กำลังเผ็ดกำลังหายอันนี้มันแค่หายเนอะเผ็ดเหมือนขนาดละ
หมูมันเหนียวไหมพ่อ
หมูมันกับเหนียวนะ
อืม
<coughs> กินขยับไปหน่อยกะชิ้นมันอ่ะ
ครับ
เหนียว เปื่อยหรือนุ่มนี่ มันนุ่ม ถ้าพัดอีนะ ถ้าเจียวกับเทียมก่อนใส่ลงไปมันหอมนะ
ครับหอมกระเทียม
หอมขมิ้นด้วย
ครับ
หลายอย่าง อันนั้นมันเหมือนกันมันแค่มีกลิ่นมันเผ็ด เอาละเริ่มละ
เริ่มแล้ว
เริ่มเผ็ดนะ
ก็ลองฉีกเนื้อดูหน่อย
เนี่ย
ครับ ไม่เหนียวเนาะ
เหนียว
อืม
นี่เป็นเนื้อสัน
เนื้อสัน
เนื้อสัน ถ้าเป็นเนื้อขาเนี่ยเหนียวหน่อยนะ
อืม โอ้ยวันนี้มีพริกหลายหลายอย่างเลย
ไม่กินหรือยัง
มันกลิ่นแรง มันก็หอมอยู่นะกลิ่นพริกหอม
เผ็ดกำ มันหอม เผ็ดกำเดียว
ครับ โอ้ยนี่ลูกโดดลูกโดด
เนี่ยหมดละ
ทำไม <laughs> ชิ้นใหญ่อะจับเอาละ
จับเอาง่ายดิ นุ่มนี่
มันเพิ่มข้าวไหมพ่อ
เพิ่มกัน
<laughs> แต่ข้าวเหนียวกินเยอะไม่ดีนะเพราะมันอืด
เนี่ยนะ
ครับ มันย่อยยากอ่ะ
เข้าหงเข้านั่นกะ ไม่ หมกมันหมดเลยนะกินกันยับไปหน่อย
เฮ้ยแต่ถ้ามีแต่บวบไม่มีเนื้อมันก็ไม่อร่อยนะ
ได้ น่ากินมันขึ้นนะเพิ่มความหน่อย
มีการเพิ่มข้าวแล้วครับ
มันหวานอยู่นะผมนะ
ครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผัดบวบไหมไม่ต้องมาหมูแล้ว
สองคนก็นอกเกลืองอ่ะ
คนละครึ่งอ่ะ
ไม่ครึ่งกันเนี่ย
น้ำหมูเนาะมันก็จะออกมานะ
น้ำหมูนะครับออกหวานๆอ่ะ
น้ำมันก็จะออกมาอยู่ เนี่ยถ้าเราผัดบวบอย่างเดียวน้ำมันก็ไม่อร่อยอย่างนี้นะ
เขาเติมมือ
เอาอะไรก็ แล้วเข้าอีกรอบไหมวะ
พอแล้วพอแล้วสองรอบละ
<laughs> ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
อืด นี่ครับเดี๋ยวพ่อจะปิดท้ายด้วยพริกเนี่ย
พอแล้ว มันก็เผ็ดนะมันขึ้นนะเริ่มละเริ่มเผ็ดแล้วเพราะว่า
<laughs> ขึ้นหรอขึ้นหรอ
เอา ปิดท้ายนะครับ อร่อย
อันนี้เดี๋ยวไปตอนเย็นเนาะ
ตอนเย็นนี่ครับปิดท้ายครับผม เหมาะ
เป็นไงสะใจ บอกหวานเนาะ
หวาน
อ๋อ
ไม่
ปิดท้ายอีกแล้วเหรอ
<coughs> นี่ ขอกินหน่อย
นี่หน่อยนี่นะ
เจียมตี้ครับ
<laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผัดบวบฉุดครัวไผ่นะครับ